ผักชีค่ะ ผักชีนี้ปลูกลงกระถาง 6 นิ้วนะคะ เนี่ย ปลูกได้ง่ายๆสบายๆยกง่ายนะคะ ผักชีนี้จะปลูกตลอดทั้งปีค่ะ เพราะว่าจะได้มีกินตลอดทั้งปีนะคะ เนี่ยเห็นปลูกอย่างนี้เดี๋ยวไปปลูกอีกนะคะ เวลาปลูกนะคะ ก็ใช้กระถาง 6 นิ้ว อันนี้กระถาง 6 นิ้วนะคะ เราก็ไม่ต้องใส่เยอะใส่เมล็ดผักชีเนี่ยอย่าให้เกิน 15 เมล็ดนะคะ เห็นไหมเขาก็จะงอกออกมา 15 ถึง 20 เมล็ดนะคะ แล้วกระถาง 6 นิ้วนี้ก็ต้องเป็นกระถางที่รูเยอะๆตรงก้นนะคะ ระบายน้ำได้ดี เพราะว่าผักชีไม่ชอบแฉะค่ะ แล้วถ้าจะให้ระบายน้ำได้ดี ป้องกันดินไหลออกใช่ไหมคะ ก็จะมีเนี่ย ใบไม้นะคะ ใบไม้เราตัดมาใบไม้สดหรือใบไม้แห้งเราก็ตัดมาใส่ ตะกร้าไว้นะคะ พอใส่ตะกร้าไว้แล้ว เขาก็จะแห้งในนี้สดหรือแห้งก็ได้รองก้นเพื่อเป็นการระบายน้ำพอนานๆไปย่อยสลายก็จะเป็นปุ๋ยให้ผักชีอีกทีหนึ่งนะคะ ผักชีนี้ปลูกตลอดทั้งปีค่ะ นี่เดี๋ยวก็จะปลูกอีกนะคะ จะปลูกให้ FC ดูนะคะ ปลูกก็ปลูกวนไปค่ะ ก็จะมีนี่แหละผักชีนะคะ ปลูกตลอดทั้งปีปลูกได้ แต่ว่าผักชีเนี่ย เป็นผักที่ไม่ชอบแฉะนะคะ แล้วก็ เราต้องยกกระถางออกตากแดดตลอดทั้งวัน เวลารดน้ำเนี่ยก็ อย่ารดเยอะรดพอชุ่มนะคะ ถ้ามีฝนตกก็ต้องยกกระถางเข้าร่ม ถ้าฝนหยุดตกก็ต้องยกกระถางออกตากแดดตลอดทั้งวันค่ะ ผักชีชอบแดดแต่ไม่ชอบแฉะ แต่ก็ชอบให้รดน้ำทุกวันรด ให้พอชุ่มนะคะ